สวัสดีครับบริษัทซับโพไพรแทรกเตอร์วาปีจำกัด เดี๋ยวผมช่างยูอนุพงษ์โพไพรครับวันนี้พามาชมสินค้าเช่นเคยที่ซับโพไพรแทรกเตอร์เป็นรถเกี่ยวคูโบต้า DC68G ครับ DC68G
8G ปี53เล่มพร้อมนะครับปี53เล่มพร้อม เอาขายตามสภาพครับ
ฝั่งซ้ายแท็กดีแท็กใหม่ครับฝั่งขวาแท็กเก่า ปากเลดคอเลด ออกเกอร์เลดโจดันครับ งาเลด เล่มพร้อมปี53ครับ ค่าตัวคันนี้อยู่ที่ 149,000 บาทครับ 149,000 บาท 149,000 บาทครับ สนใจมาทดลองขับไปที่บริษัทซับโพไพรแทรกเตอร์วาปีจำกัด อำเภอวาปีปทุมจังหวัดมหาสารคามในผมช่างยูอนุพงษ์โพไพรครับ ตัวนี้เป็นแบบอุ้มของ DC68G ครับอุ้มได้650 โล เครื่องยนต์4สูบครับ เครื่องยนต์4สูบนะครับ
ปากเลดคอเลดมอเตอร์เลดโจดันคอสปริง
ได้พร้อมตามสภาพอยู่ที่ 149,000 บาทครับซื้อขายแลกเปลี่ยนรีเทิร์นได้ ท่านที่กำลังมองหารถใช้งานใช้เองเราก็ให้ราคาพิเศษครับแนะนำลูกค้ามาเราก็มีค่าคอมมิชชั่นให้ครับ
กับเจ้า DC68G
แบบอุ้มนะครับ เครื่องยนต์4สูบ68เทอร์โบ
ปากเลดคอเลดมอเตอร์เลดโจดันคอสปริงตุ้มเบาท้ายซี่งาเลดครับ ปี53 149,000 บาทครับ 149,000 บาท
สนใจโทร 062-495-5957 ครับ 062-258-2525 ที่บริษัทซับโพไพรแทรกเตอร์วาปีจำกัดอำเภอวาปีปทุมจังหวัดมหาสารคามในผมช่างยูอนุพงษ์โพไพร สำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านนะครับสวัสดีครับ